สว,ส,สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมนายสุขข่าวของขอหาดมารีทที่ผ6ครับสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปณิชาจามปาคมเลขที่27ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุรัลลีเลขท,ที่36ค่ะสวัสดีค่ะดิฉนัาานาาน,นางสาวอัชราพันจันทร์เลขที่39ค่ะที่มาและความสำคัญน,นะคะเนื่องจากในปัจจุบันผู้คนให้ความสนใจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากซึ่งรูปแบบการท่องเที่ยวมีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการท่องเที่ยวในแหล่งธรรมชาติรูปแบบการท่องเที่ยวในแหล่งวัฒนธรรมและรูปแบบการท่องเที่ยวในความสนใจพิเศษซึ่งอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นปัจจัยหลักสําคัญของหนึ่งของประเทศไทยเป็นอย่างมากเพราะว่าสามารถสร้างรายได้มหาศาลธุร,รกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวจึงเป็นสิ่งที่ดึงดูดและน่าสนใจอย่ญญางมากจึงได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวใหม่ในรูปแบบบอดพาเที่ยวเพราะการเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายทำให้ผู้ใช้ได้รับความสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ โครงการนัดพบร่างสมุทรสาครนะคะจึงสอดคล้องกับแนวคิดที่ต้องการส่งเสริมท่เที่ยวในจังหวัดสมุทรสาครชุมชนต่างๆโดยคณะผู้จัดทําโครงงานส่งเสริมการท่องเที่ยวยางอย่างยัง่งยืนรวมถึงแนะนําสถานที่ท่องเที่ยวได้มีความคิดรีเริ่มในการสร้างโครงงานนี้ขึ้นมาปฏิบัติตามวิสัยทัศน์การท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ 2. น,นะคะ,ะ,คะประโยชน์ของโครงงานนี้นะคะ 1. ค่ะเราสามารถนําบัตรพาทเที่ยวนะคะไปะใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ สองนะคะเราได้ฝึกการทํางานกันอย่างเป็นกลุ่มค่ะ3ฝึกการคิดออกแบบค่ะสมมติฐานนะคะข้อ1น,นะคะทําให้เราสามารถพัฒนาไปสู่การสร้างรายได้ได้ค่ะข้อ2นะคะถ้าพัฒนาไปเรื่อยนะคะก็อาจจะมีผู้ใช้จํานวนมากคะทําให้คนใช้แพร่หลายเลยค่ะนะครับหเข้าเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Dell 4สองเข้าไปได้ตั้งค่าเซตบอร์อให้เรียบร้อยสเปิดแอปไลน์ developer แล้วเข้าไปตั้งค่า4ส,ส่งข้อมูลในแอป Dialogflow เข้าไปยัง LINE Dialog ขอบคุณครับ